สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสาระดีๆ เรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพโดยเฌอเอมเภสัช healthy club สังคมแห่งการมีสุขภาพที่ดีนะคะ ไม่ว่าท่านจะเจ็บป่วยอะไรนะคะ หากท่านได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องตั้งแต่แรกนะคะ และได้รับการรักษาอย่างทันท่วงเวลานะคะ ย่อมจะทำให้ท่านหายจากอาการเจ็บป่วยได้ไวที่สุดนะคะ แม้กระทั่งบางโรคนะคะ หากหลังจากที่รอยแผลหายไปแล้วนะคะ อาจจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนได้อย่างเช่นงูสวัดเป็นต้นนะคะ หากได้รับการรักษาถูกต้องตั้งแต่แรกนะคะ อาการดังกล่าวนะคะ ก็จะมีน้อยถึงน้อยมากจนไม่มีเลยนะคะ ฉะนั้นเราจึงอยากให้เพื่อนๆนะคะได้รับการ รักษาที่ถูกตั้งแต่แรกนะคะ ได้รับการรักษาที่ทันท่วงเวลานะคะ เพราะว่าชีวิตท่านมีค่านะคะ อย่าคิดว่า เสียเงินในการซื้อยาเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ ยอมที่จะทนให้มันหายเองนะคะ บางโรคไม่สามารถหายเองได้นะคะ อาจจะทำให้ท่านเจ็บป่วยมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ส่งผลทำให้การทำงานของท่านนะคะ ลดน้อยลงกว่าเดิม ประสิทธิภาพในการทำงานก็ลดลงนะคะ ฉะนั้นเรามาศึกษากันค่ะว่าโรคที่เราจะบอกนี้คือโรคอะไรนะคะ แน่นอนค่ะ ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ใครๆก็มักจะมีอาการปวดหัวเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ฉะนั้น เมื่อมีการปวดหัวนะคะ การปวดหัวนี้ก็แยกออกไปหลายๆอย่างนะคะ หลักๆแล้วเราจะแยกออกเป็นอยู่ที่สามกลุ่มนะคะ วันนี้จะขอพูดเฉพาะกลุ่มที่มีอาการปวดหัวที่คนโดยทั่วไปเมื่อเป็นแล้วนะคะ ย่อมจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของท่านนะลดลงจากเดิมค่อนข้างมากนะคะ อาการปวดหัวที่ว่านี้คืออะไร ไปพบคำตอบนั้นได้กับเฌอเอมเภสัชค่ะ ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ สถานการณ์แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับโควิดเอ่ยนะคะ เกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจเอ่ยนะคะ และอะไรหลากหลายอย่างนะคะ ก็ย่อมจะทำให้หลายๆคนนะคะ มีการปวดหัวนะคะ บางคนนะคะ ปวดหัวมากจนไม่สามารถที่จะทำกิจวัตรประจำวันได้นะคะ ไม่ว่าจะเดินจะขึ้นบันไดนะคะ ก็ทำให้อาการปวดหัว แย่ลงนะคะค่ะ จากอาการปวดหัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าไมเกรนนะคะ สมาคมปวดหัวนานาชาตินะคะ ได้ระบุไว้ว่านะคะ หากท่านมีอาการดังต่อไปนี้นะคะ อย่างน้อย ห้า ครั้งนะคะ อาการที่ว่านะคะ จะต้องมีระยะเวลาในการเกิดอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่ที่เริ่มเป็นนะคะ รวมถึงรักษา กินยาแล้วยังไม่หายตัดอยู่ในช่วงเวลาประมาณนี้นะคะ ความถี่ในการเป็นก็ค่อนข้างจะบ่อยนะคะ บางคนนะคะเป็นมากกว่า สิบ ครั้งต่อเดือนนะคะ บางคนนะคะ หากรุนแรงมากกว่านั้นนะคะ สามารถเป็นนานมากกว่า สาม เดือนได้เลยนะคะ ค่ะ เป็นในที่นี้นะคะ อาจจะไม่เป็นทุกวันหรอกนะ แต่คือว่ารู้สึกว่าความถี่ในการเป็นเนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะบ่อยนั่นเองนะคะ ค่ะ อาการที่ว่านะคะ หากท่านสงสัยสังเกตว่าตัวเองมีอาการดังต่อไปนี้นะคะ มีเพียง สอง อย่างใน สี่ อย่างก็ถือว่าเป็นไมเกรนได้นะคะ อันที่หนึ่งก็คือปวดหัวข้างเดียวนะคะ อันที่สองรู้สึกว่าปวดตุ๊บๆ เสมือนกับว่ามีหัวใจมาเต้นบริเวณขมับของท่านนะคะ มันจะตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าการปวดหัวแบบตุ๊บๆนะคะ เสมือนหัวใจไปอยู่ที่บริเวณขมับนั่นเองนะคะ แต่ความจริงหัวใจไม่ย้ายจากตรงตำแหน่งเขาไปอยู่ตรงขมับหรอกนะคะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบการปวดลักษณะแบบนี้นะคะ เขาก็เข้าข่ายว่าเป็นไมเกรนนะคะ ค่ะ อาการปวดนะคะ ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ จนทำให้การทำกิจกรรมของท่าน รู้สึกว่าทำกิจกรรมแล้วมันลำบากมากกว่าเดิมนะคะ ค่ะ เอาใหม่นะ สองในสี่อย่างนี้นะคะ ก็คือว่าอันที่หนึ่งปวดหัวข้างเดียวนะคะ อันที่สองก็คือปวดหัวแบบตุ๊บๆนะคะ อันที่สามก็คืออาการปวดแบบปานกลางถึงรุนแรงนะคะ อันที่สี่ก็คือเมื่ออาการปวดรุนแรงมากๆนะคะ บางคนนะคะ เมื่อทำกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นเดินขึ้นบันไดก็ทำให้อาการปวดหัวนี่ค่ะ ไม่ดีนะคะ รู้สึกว่าแย่กว่าเดิมนั่นเองนะคะ หากพบว่าถ้ามี สองในสี่อย่างนี้นะคะ ก็เข้าข่ายว่าอาจจะเป็นไมเกรนได้นะคะ อ่า เท่านี้ยังไม่พอนะคะ สมาคมปวดศีรษะนานาชาตินะคะ ก็บอกว่า และท่านควรจะต้องมีอาการดังต่อไปนี้ หนึ่งในสองอย่างนะคะ อันที่หนึ่งก็คือว่าทนแสงไม่ได้นะคะ เห็นแสงจ้า เห็นแสงวุบวับแล้วรู้สึกว่าอ่ะมันจี๊ดตรงตรงที่หัวแล้วนะคะ และ ทนเสียงไม่ได้นะคะ อย่างเช่นบางทีเสียงดังข้างบ้านทะเลาะกันนะคะ รู้สึกว่ามาละอาการปวดหัวจี๊ดจี๊ดจี๊ดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ อันที่สองก็คือว่ามีคลื่นไส้นะคะ และหรือมีอาการอาเจียนนะคะ อันนี้เราบอกว่ามีหนึ่งในสองอย่างนี้นะคะ ก็ลองสังเกตดูนะคะว่าทุกครั้งที่ถ้ามีการปวดหัวนะคะ มีอาการตามที่เราแจ้งไปหรือเปล่านะคะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะว่าอาการเบื้องต้นเป็นอย่างไรนะคะ ก็ ท่านสามารถเดินเข้ามาหาเราเฌอเอมเภสัชได้เลยนะคะ เพื่อจะทำการ วินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ เพราะว่าบางอย่างนะคะ ตัดกันเพียงแค่ช่วงวินาทีก็สามารถทำให้ท่านหายจากอาการเจ็บป่วยของท่านได้นะคะค่ะ หากวันนี้นะคะสาระความรู้ที่เราได้นำมาให้เพื่อนๆนะคะ เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะคะ ต่อคนรอบข้างนะคะ สามารถแบ่งปันความรู้นี้ออกไปได้เลยนะคะ เพื่อเราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงไปได้ด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราเฌอเอมเภสัชก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ